สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกอล์ฟ 54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาชมรถ SUV ที่ต้องบอกว่าเป็นรถ SUV ที่ขับโคตรดีนะฮะช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ เครื่องยนต์ไฮบริดและก็เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Toyota C-HR นะครับผมทั้งตัว Hybrid ที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมรหัสรุ่นมิดนะฮะวันนี้มีทั้งหมด สี่ คันกับราคาสุดพิเศษสุดเร้าใจนะครับผมแล้วก็สภาพตัวรถนี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับท่านใดที่กำลังหารถ SUV ประเภทนี้อยู่นี่ด้านหลังผม สี่ คันนี้นะครับ ติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่า สี่ คันนี้มาพร้อมกับแคมเปญดีๆนะครับผมดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวดนะครับหรือว่าจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะครับผมโอ้บอกเลยว่าแคมเปญตอนนี้ดีมากๆนะครับผมไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับเราไปตามชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูนะครับผมเจ้า Toyota C-HR นะครับผมก็มีทั้งตัว Hybrid รุ่น High นะครับผมสีเขียวหลังคาดำสองคันด้านข้างนะฮะแล้วก็สีดำและสีเงินเป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัสรุ่นมิดนะครับทั้ง สี่ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ราคานี่ต้องบอกเลยโคตรพิเศษนะครับผมมาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ งวดนะฮะหรือว่าจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วัน อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเลือกแคมเปญไหนนะครับผมทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับผมว่า สี่ คันนี้เป็นสภาพยังไงนะครับผมและราคาเท่าไหร่กันบ้างนะผมเรามาเริ่มกันที่คันแรกของเรานะครับผมนี่คันนี้สีเขียวหลังคาดำนะฮะเป็นรุ่นไฮบริดรุ่นไฮนะครับผม ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ คือตามท้องถนนเนี่ยถ้าเราเห็นสีนี้เราก็จะแบบโอ้ มันดูแปลกมันดูพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะฮะมันดูโดดเด่นกว่าใครในท้องถนนนะครับผมนี่สีเขียวสวยมากนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม เลขไมล์คันนี้เนี่ยฟังดูแล้วอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะผมเพราะว่าใช้งานมาแล้วเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าราคาเราก็ทำพิเศษมากๆนะครับผมโดยคันนี้นะผมราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า เทียบเท่ากับตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมหรือว่ารุ่น Entry ของเครื่องยนต์เบนซินนะครับเพราะว่าค่าตัวของเขาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถือว่าไม่เยอะไม่แพงเลยนะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ขับ C-HR ตัวท็อปสุดนะครับผมมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยมากมายนะครับอย่างเช่นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะฮะมีเรดาร์ด้านหน้านะครับมีกล้อง เอ ดี เอส นะครับผม Toyota Safety Sense ทุกสิ่งทุกอย่างมีในตัวท็อปคันนี้มีหมดนะครับผมนี่ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆก็ให้มาครบหมดนะฮะนี่แล้วก็หลังคาดำแบบนี้นะครับสวยมาก ด้านท้าย นะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม นี่ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงามมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ การขับขี่ต้องบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับผมคือสรีระของเขาเนี่ยจะลู่ลมนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยออกแบบมาได้อย่างสปอร์ตมากๆนะครับผมภายในตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เป็นดีไซน์สปอร์ตนะฮะ หนังนี่ขาวหนาๆเลยนะอ่าอาจจะมีแบบเรื่องของความไม่เรียบร้อยบ้างนะครับผมเป็นเบาะปรับมือหกทิศทางมีดันหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมพวงมาลัยสามก้านนะครับมี Adaptive Cruise Control นี่กะระยะรถคันด้านหน้าควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน มีให้ครบหมดนะครับในเรื่องของความปลอดภัยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วยังมีไฟสูงอัตโนมัติด้วย นี่เขาก็ใส่มาให้นะครับ เครื่องเล่นนะครับระบบ T-Connect นะครับระบบเครื่องปรับอากาศนะครับผมนี่ระบบเกียร์เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ มีให้คุณได้ใช้งาน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติด้วยนี่ไง หกแสนสี่หมื่น คันนี้นะครับคือถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะฮะ ซีเรียสเรื่องสภาพรถซีเรียสเรื่องของเอ่อความ อะไรอะ ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์อย่างเงี้ยคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู สภาพห้องเครื่องเขาหน่อยนี่ นะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบไม้ค้ำนะเป็นแบบไม้ค้ำนะครับยังไม่มีโช้คอัพนะฮะ นี่เปิดขึ้นมา นี่คือเครื่องยนต์ของเขานะครับนี่คือสตาร์ทรถอยู่นะสตาร์ทรถอยู่นะครับเครื่องนิ่งเงียบมากและเครื่องยนต์เนี่ยสภาพสมบูรณ์นะคันนี้ถึงเลขไมล์เขาจะวิ่งมา คือถ้าเป็นฝั่งผู้ใช้งานเป็นฝั่งลูกค้าเนี่ยอาจจะมองว่ามันเยอะนะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลกับรถปี สองพันสิบแปด นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าถ้าดูแลรักษาดีเปลี่ยนอะไหล่ตลอดอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆที่มันชำรุดเสียหายแล้วเปลี่ยนของแท้นะฮะ ถือว่าคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะ เครื่องยนต์นิ่งเงียบไม่มีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของ code error นะสภาพดีเลยนะครับผมนี่แล้วห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากๆนะครับนี่ดูโครงสร้าง นะครับซุ้มล้อนะครับผมกระโหลกโช้ค โอ้โหสวยมากคันนี้ บอกเลยว่า คุ้มๆอ่ะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่ราคาเท่ากับตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมแต่ได้ออปชั่นตัวท็อปนะนี่คือคันแรกเท่านั้นเองเรามาดูคันที่สองนะครับคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับตัวท็อปสุดสีเขียวหลังคาดำเหมือนกันนะครับผมแต่คันนี้ราคาจะสูงกว่าเนื่องจากว่าเลขไมล์ของเขาไม่ถึงแสนนะครับ เรามาดูนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับในส่วนของราคาเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ตรงนี้เนี่ย ผมหักส่วนลดไปเลยนะครับผมไอ้คันเมื่อกี้ผมพูดส่วนลดไปแล้วนะผมลืมบอกนะฮะคันนี้เนี่ยเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนต่าง ห้าหมื่น บาทระหว่างสองคันนี้คันนี้เลขไมล์แสนเก้าคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น ส่วนต่าง ห้าหมื่น คุณเลือกเอานะครับว่าอยากจะได้แบบไหนแต่คันนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่า เป็นรถ สองพันสิบเก้า แท้ๆดูจากลายล้อแม็กนะครับลายล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็น สองพันสิบเก้า เนี่ยจะเป็นลาย Y spoke นะครับเป็นลาย Y แบบนี้เลยก้าน Y นะฮะแต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด ก้านจะเป็นกังหันแบบนั้น นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับผมแต่ส่วนต่างอย่าลืม ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนต่าง ห้าหมื่น บาทนะครับผมลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับสภาพต้องบอกว่าก็ จะบอกว่ามันใกล้เคียงกันไหมมันก็ใกล้เคียงกันแหละในส่วนของเปลือกภายนอกในส่วนของภายในอะไรต่างๆนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมนี่โคมไฟใสๆสวยๆนะครับ นี่ไฟโปรเจคเตอร์สามดวงนะครับผมมีเรดาร์ด้านหน้านะครับ สีเรียบร้อยสวยงาม นี่ นะครับมีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับผม หลังคาดำกระจกดำนะฮะนี่นะครับสภาพสีต้องบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะสปอยเลอร์สองชั้นแบบนี้นะครับผมเพื่อสมรรถนะตัวรถที่ดีนะครับผมในการทำ downforce ในการ รีดอากาศต่างๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะ นี่ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ฝาท้ายนี่นะฮะ ที่บังสัมภาระยังมีนะผมถาดรองสัมภาระ มีนะครับสภาพสวยเดิมมากๆนะครับผมนี่ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมนะด้านใน นะครับด้านในจะเป็นลักษณะนี้ เหมือนกัน ด้านในเนี่ยคือจะเหมือนกันนะครับผมแต่เบาะคันนี้จะสภาพใหม่กว่านะครับตัวเบาะสภาพจะสวยกว่าคันเมื่อกี้นะครับผมมันจะไม่มีคราบเหลืองโลชั่นจะไม่มีคราบขาดอะไรพวกนี้นะเนี่ยสภาพมันจะสวยกว่านะครับแต่ส่วนออปชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันหมดนะครับนี่มี Adaptive Cruise Control นะครับผมมีไฟเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินี่ มาตรวัดเรือนไมล์แบบนี้เหมือนกันนะครับผมนี่ ระบบเครื่องปรับอากาศ นะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับผมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก อคันไหนนะครับผมเลือกคันไหนเพราะว่าปีต่างกันหนึ่งปีเลขไมล์ต่างกันนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ อ่านะ ลองตัดสินใจดูนะครับคันนี้ สองพันสิบเก้า คันนู้น สองพันสิบแปด ส่วนต่าง ห้าหมื่น บาท หกเก้าเก้า กับ หกสี่เก้า นะครับคุณลองเลือกเอานะทีนี้เรามาดูสองคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ สองคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมสีดำและสีเงินนะครับคันสีเงินจะมีการแต่งล้อแม็กมานะครับผมส่วนคันสีดำเนี่ยจะเป็นแบบเดิมๆนะครับจะเป็นแบบเดิมๆแบบนี้ ล้อแม็กเดิมนะฮะเรามาดูคันสีดำกันก่อนนะครับผมในส่วนของคันสีดำเนี่ย ตัวรถเนี่ยปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเห็นไหมมันจะเท่ากับตัวไฮบริดคันแรกใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปไฮบริดคันแรกเนี่ยราคาเขาดีมากราคาเท่ากับตัวเริ่มต้นของ chr เลยนะครับแต่ว่าได้รุ่นท็อปสุด หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้เป็นรุ่นท็อปของเบนซินนะครับผม หนึ่งจุดแปด มิตร ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับผมถ้าหักส่วนลดที่ผมให้นะครับผมก็จะเหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งส่วนต่าง สองหมื่น บาทกับตัวท็อปเมื่อกี้นะฮะเลขไมล์คันเมื่อกี้เนี่ยมันจะสูงกว่านะเลขไมล์แสนเก้าคันนี้เลขไมล์แสนสาม ต่างกัน หกหมื่น นะสำหรับเลขไมล์ แต่ว่าคุณลองตัดสินใจดูนะ เพราะว่ารุ่น Mid เนี่ย ฟังก์ชันออปชันจะไม่ไม่ได้เทียบเท่ากับตัว High เมื่อกี้นะครับผมแต่เลขไมล์เขาน้อยกว่านะฮะเรามาดูดีกว่าว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด Mid เนี่ยมีออปชันอะไรบ้าง และสิ่งที่มันขาดหายไปกับตัว Hybrid High มันมีอะไรบ้างนะผมอย่างแรกเลยที่เราเห็นนะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ว่าหลอดด้านในเนี่ยจะไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวแบบ sequential ด้วย แล้วก็ไฟ daytime running เนี่ยก็จะไม่มีนะฮะจะไม่มีแบบเป็นเส้นๆนะครับผมอ่าอันนี้คือความแตกต่างนะครับนี่เป็นโคมไฟแบบนี้นะครับอย่างที่สองคือเรดาร์เรดาร์ไม่มีนะครับเป็นโลโก้ธรรมดา ไม่ใช่โลโก้อะคริลิกนะครับไม่มีกล้อง เอ ดี เอ เอส ไม่มีเรดาร์ด้านหน้า ไม่มี Toyota Safety Sense นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ดีไซน์อย่างอื่นเหมือนกันนะครับดีไซน์จะใกล้เคียงกันเนาะลายล้อแม็กลายล้อแม็กจะเป็นลายเดียวกันนะครับนี่ลายล้อแม็กเนาะก็จะเป็นลายนี้นะครับผมนะแล้วคันสีดำมันมองไม่เห็นว่าเป็นหลังคาดำใช่ไหมในรุ่นเบนซินจะไม่มีหลังคาดำนะครับจะเป็นสีล้วนๆเลยนะฮะแต่คันสีดำมันก็จะดูกลมกลืนไปหน่อยเนาะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับด้านท้ายนะครับอย่างที่สามคือไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยจะไม่เหมือนกันไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้แบบนี้นะจะไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี เส้นๆนะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเลยนะครับอ่ากล้องมองหลังมีเหมือนกันนะครับผมในส่วนของกล้องมองหลังนี่กล้องมองหลังเหมือนกันนะครับผมด้านล่างมี park sensor เหมือนกันนะครับการดีไซน์ก็คล้ายๆกันเนาะอ่ะภายในพื้นที่การขนของนะครับคันนี้ไม่มีที่บังสายตาบังสัมภาระแล้วก็ไม่มีถาดรองสัมภาระด้านล่างนะครับผมอ่ะนี่ก็คือส่วนต่างเนาะไปหาซื้อใส่เอานะครับเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้มานะเรามาดูภายในนะครับผมภายในการดีไซน์ การดีไซน์เนี่ยก็จะคือเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นเบาะปรับมือหกทิศทางมีดันหลังนะครับดีไซน์เบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับดีไซน์เดียวกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะสำหรับตัวเบาะนะครับผมพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยเนี่ยมันก็ดีไซน์เหมือนกันแต่ว่าคุณสังเกตดูมันจะไม่ใช่สีดำเงานะครับมันจะเป็นสีด้านๆนะครับเป็นสีด้านๆแล้วก็ไม่มี Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับ Adaptive Cruise Control ไม่มีนะครับมีแค่ Cruise Control ธรรมดานะครับผมอ่าแล้วก็ไม่มีในส่วนของเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วนะครับอันนี้คือฟังก์ชันที่หายไปนะครับผมมาตรวัดเหมือนกันนะครับเครื่องเล่นแบบเดียวกัน ระบบแอร์เหมือนกันระบบเกียร์แตกต่างกันนะครับระบบเกียร์ของตัวเบนซินเนี่ยนะครับคุณจะสังเกตดูว่ามันมันจะไม่เหมือนกับตัวไฮบริดเมื่อสักครู่นี้นะอ่าเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีเหมือนกันครับผมนี่นะนี่คือภายในนะครับของเจ้าเครื่องยนต์เบนซินเนาะอ่าทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ห้องเครื่องเมื่อกี้เราดูไฮบริดไปแล้วเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของเครื่องยนต์เบนซินกันบ้างนะครับ นี่ ฝาครอบเครื่องขนาดใหญ่มากนะครับนี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร Dual วี วี ที ไอ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็รหัสเดียวกับ Corolla Altis นั่นแหละนะครับผม สมรรถนะดีไหมดีนะผมจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับการขับขี่ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับการใช้งานในแบบทั่วไปนะครับผมออกต่างจังหวัดสบายๆชิลๆนะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เน้นประหยัดมากนะผมแต่เรื่องของการใช้งานการดูแลรักษามันง่ายมันง่ายนะครับเครื่องยนต์ทนทานนะครับผมการสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ยถ้าใช้งานในแบบทั่วไปถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับผมปัญหาจุกจิกก็มีน้อยนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนาะอ่าโครงสร้างสวยเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นี่นะสภาพสวยๆนะผมสำหรับคันสีดำคันนี้ นี่ห้องเครื่องของเขานะครับไม้ค้ำเหมือนกันนะ นี่กระโหลกโช้คนะครับ เป็นไงสภาพดีนะครับผมอ่า ก็สำหรับคันสีดำคันนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สวยนะครับถ้าใครชอบเครื่องเบนซินเพียวๆนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันนี้นะกับอีกคันหนึ่งนี่คันสีเงินคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับได้มีการเปลี่ยนล้อมานะครับเป็นล้อลายแบบเนี้ยหน้าหน้าเงาสีดำนะครับผมแล้วก็โหลดลงมานะครับคันนี้เนี่ยจะดูต่ำกว่าคันอื่นนะครับผมคือดูในคลิปเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยคันนั้นมันยืนอยู่บนแท่นในคันนี้มันอยู่ข้างล่าง ถ้าเอาลงเอาสีดำลงมาข้างล่างเหมือนกันคันนี้จะต่ำกว่าเพราะว่าเขาเจ้าของเดิมเนี่ยไปโหลดช่วงล่างให้ต่ำลงนะครับ ในจุดศูนย์ถ่วง ground clearance มันก็จะต่ำลงนะครับผม คันนี้เวลาขับเนี่ยจะค่อนข้างกระด้างกว่าปกตินะครับ จะค่อนข้างกระด้างกว่าปกตินะสำหรับคันนี้นะอ่าแต่สภาพสวยไม่แพ้กันนะครับผมเรามาดูดีกว่านะผมว่าราคาเท่าไหร่คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะฮะในส่วนของราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอ่าถ้าหักส่วนลด สองหมื่น ก็จะเหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เห็นไหม ส่วนต่าง กับรุ่นไฮบริดคันแรกเนี่ย ห่างกันไม่เยอะเลยนะครับอยู่ที่คุณลูกค้าแล้วแหละว่าจะเลือกคันไหนนะผม ชอบคันไหนเลือกคันนั้นชอบเครื่องยนต์แบบไหนเลือกเครื่องยนต์แบบนั้นนะครับผมเพราะว่าการใช้งานอะไรก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่มันจะต่างกันเรื่องของฟังก์ชันออปชันความสะดวกสบายนั่นแหละนะครับนะคันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดแปด มิตรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าได้ล้อแม็กนะครับแล้วก็โหลดต่ำมานะครับผมนี่ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้ก็จะมีการโหลดมานะต้องย้ำนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมคันนี้ขับกระด้างจังนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาภายในกันเลย คันนี้เนี่ยภายใน นะครับก็จะประมาณนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหมดแหละนะครับ ในเรื่องของสภาพภายในในเรื่องของออปชันอะไรต่างๆนะครับสี่คันนี้เนี่ย สองคันแรกก็จะเหมือนกันสองคันหลังก็จะเหมือนกันเพราะมันรุ่นเดียวกันนะครับ แตกต่างกันเรื่องของของแต่งภายนอกเล็กน้อยนะครับผมอ่า นี่นะ สภาพ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่ายังสวยอยู่ นะครับผมภายในไม่ได้ช้ำนะครับผมนี่ภายในไม่ช้ำนะฮะคือ ให้มองในส่วนของการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะ ปุ่มกดต่างๆนะครับ ฟังก์ชันภายในออปชันระบบฟงระบบไฟใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เนี่ยใช้งานได้สมบูรณ์ทั้งสี่คันเนี่ยถือว่าสภาพสวยนะผมและคันแรกเนี่ย น่าสนใจที่สุด นะครับผม ก็อย่างที่บอกคือถ้าเป็นมุมมองของฝั่งลูกค้านะครับ อาจจะมองว่าไอ้คันนี้เลขไมล์มันเยอะ นะหนึ่งแสนเก้าหมื่นแต่ว่าคุณดูราคาเขานะ ราคาเขาน่าสนใจนะครับ ราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเทียบเท่ากับตัวเบนซิน เทียบเท่ากับตัวเบนซิน แต่ได้ฟังก์ชันออปชันที่ดีกว่าเหนือกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างลูกค้าเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะครับ ก็ลองมองดูคันนี้ก็ได้นะครับคันนี้เนี่ยจะเลขไมล์น้อยเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง แต่ราคาเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออปชั่นตัวท็อปเหมือนกันส่วนต่าง ห้าหมื่น คุณก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับเลขไมล์แสนเก้ากับเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับว่าคุณเนี่ย โอเคกับคันไหนนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นเล่นเครื่องเบนซินก็ได้นะครับเครื่องเบนซินก็น่าเล่นนะครับผมมีให้เลือกสองคันเลขไมล์ไม่ต่างกันเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผมราคาเท่ากัน หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคันนี้นะครับคันหนึ่งมีโหลดมาเปลี่ยนล้อแม็กอีกคันหนึ่งเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณต้องลองมาเลือกลองมาขับดูนะครับผมนะก็ฝากไว้นะครับสี่คันนี้นะผมสนใจก็โทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่วัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ